สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาติดตามผู้ประสบปัญหาทางสังคมนะคะ ที่เคยได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันค่ะ ผู้ประสบปัญหาทางสังคมรายนี้นะคะ ทางเราได้วางแผนช่วยเหลือสมุดพกครอบครัว และพิจารณาให้การช่วยเหลือเป็นเงินสงเคราะห์ผู้มีรายได้น้อยและผู้ไร้ที่พึ่งแบบวางเงื่อนไขค่ะ นี่คือผู้ประสบปัญหาทางสังคมนะคะ ที่หน่วยงานในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ ภายในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเคยให้ความช่วยเหลือค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนิสารัตน์ อายุ 48 ปี บ้านเดิมอยู่อุบลราชธานี ได้ย้ายตามพี่สาวมาอยู่อยุธยา
เมื่อพี่รัฐย้ายมาอยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็ทำให้มีอาการทางจิตกำเริบ ต้องออกจากงานประจำที่ทำอยู่ ทำให้ไม่มีอาชีพ ไม่มีรายได้ และที่สำคัญ ถูกไล่ออกจากห้องเช่า มาอาศัยอยู่ในพื้นที่สาธารณะค่ะ ทางเราได้รับแจ้งจากผู้นำชุมชน ในพื้นที่จึงประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง และวางแผนช่วยเหลือในด้านต่างๆ โดยการพาไปรักษาอาการทางจิตที่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา และส่งต่อรักษาที่โรงพยาบาลศรีธัญญา ซึ่งหลังสิ้นสุดการรักษาหน่วยงานได้รับตัวเข้าคุ้มครอง ที่ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมทั้งได้พาไปสมัครงาน อุปนิสัยของพี่รัฐเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ซื่อสัตย์ดี แล้วก็ไม่โกรธเวลาตักเตือนอะไรเนี่ยเขาก็ รับรู้ ยิ้มแย้มแจ่มใสดีอ่ะ
ค่ะ แล้วของคุณป้าเองทราบมาก่อนไหมคะว่าพี่รัฐเขาต้องกินยาทางจิตอย่างต่อเนื่องต้องฉีดยานะคะ
ก็ มาอยู่ที่นี่ถึงรู้
ค่ะ
ว่าเขาต้อง กินยาประจำ
ค่ะ
ถึงเดือนเขาก็ไปฉีดตรงเนี้ย ตรง อนามัยหมู่บ้านเนี่ย
ค่ะ
โรงพยาบาลหมู่บ้านเนี่ย
แล้วก็พี่รัฐมาอยู่ที่นี่ค่ะ คุณป้าแบบรู้สึกอุ่นใจหรือประทับใจอะไรในตัวพี่รัฐบ้างไหมคะ
ก็ดีตอนที่ว่า เรียกใช้ง่าย แล้วก็รับผิดชอบ
ค่ะ
แต่ว่า ลืมเก่ง
ลืมค่ะ
แต่ต้องคอยบอก
ค่ะ แล้วพี่รัฐ รู้สึกยังไงบ้างคะมาทำงานที่นี่อยากให้บอกคุณป้าหน่อยรู้สึกดีใจไหม
รู้สึกดีใจที่ได้งานทำ
ที่มีงานทำ ค่ะ ค่ะก็ในฐานะหน่วยงานในกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณคุณป้านะคะแล้วก็ครอบครัวที่รับพี่รัฐนะคะเข้าทำงานที่นี่นะคะทำให้พี่รัฐนะคะมีรายได้นะคะที่จะเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวนะคะแล้วก็มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงนะคะก็ขอบคุณอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดิฉันขอขอบคุณหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เข้ามาให้ความช่วยเหลือทำให้มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และขอบคุณนายจ้างที่ให้โอกาสรับเข้ามาทำงาน ทำให้มีอาชีพและมีรายได้เลี้ยงดูครอบครัว